สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ในช่องความรู้กับพี่โอโซนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Blox Fruits กันนะครับ เป็น EP 1นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เกาะทะเลทราย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มฟาร์มกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปรับ quest ก่อน โอ้ยช้าจริง ผมใช้ผงเพชรนะครับ แต่ได้ลองใช้มาผมรู้สึกว่าผงเพชรนี่ไม่ค่อยจะดีเลยครับ เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ไปซื้อผงปีศาจผงอื่นครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ ผมกลัวพวกนี้มากเลยครับ จนผมต้องมาแอบอยู่บนหลังคาครับเนี่ย ผงเพชรมันก็ฟาร์มยากเกิน โอ้ย เมื่อไหร่จะชนะเนี่ย เฮ้ย ไอ้นักดาบสายตาสั้นใส่แว่นทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ย นี่น้อยเอ้ย ฟังไว้เนี่ยเกือบตายแล้ว จะตายไหมเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผงเพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู ดู นี่ครับ เวลาเราใช้ skill ใช่ไหมครับ มันจะโดนแค่ตัวเดียวครับ ตัวที่เหลือไม่โดน โอ้ ฟาร์มโคตรยากเลย เฮ้ย จะตายแล้ว ไม่ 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 เฮ้ย ตายไหม อย่านะ อย่า เฮ้ย เกือบแล้ว หลังจากที่ผมได้ฟาร์มไปสักพักนะครับ ผมก็เจอ skill เกรียนๆของผงเพชรนะครับ ผมจะทำอะไรให้ดูครับ นี่ครับ มาเอามองไปบนฟ้าได้ อ้าว ลงหาย อ๋อ อยู่นู่น มันคือสิ่งที่เกรียนมากเลยครับ สมมติว่าผมจะเข้ามาใกล้เรา เฮ้ย จะเข้ามาใกล้เหรอ นี่แน่ <laughs> อย่างเท่ หลังจากที่ผมได้ฟาร์มไปสักพักนะครับ ผมก็รู้สึกว่า ผมมีเงินอยู่ 6,000 บาทใช่ไหมครับ ผมจะไปซื้อของอะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวก็รู้เองนะครับ รอแป๊บ เดี๋ยวขี่เรือไปก่อน เดี๋ยวก็รู้ครับว่าผมจะซื้อของปีศาจของอะไร แน่นอนครับ ผมก็มาที่ร้านขายผลสิครับ นี่ครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับ ผลที่ผมจะซื้อ ผลบอม อ้าวทำไมซื้อไม่ได้ เนี่ย อ๋อ อ๋อว่าแล้วทำไมซื้อไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ครับได้มาแล้วผงบอม นี่ผงบอม ใครๆก็รู้นะครับว่าผงที่กระจอกที่สุดในเกมแต่สำหรับผม มันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเพราะว่าผมเคยฟาร์มอยู่ ผมก็รู้สึกว่ามันดีนะในรหัสเก่าผมอะ โอเคทางก็ถึงเวลา reset ตัว ตอนนี้นะครับผมก็ได้กลับมาอยู่ที่เกาะทะเลทรายที่เรียบร้อย ก็ถึงเวลาฟาร์มต่อแล้วสินะ เริ่มฟาร์มแบตเตอรี่กันได้เลยนี่แน่ โอ้ย damage น้อยแฮะ <laughs> คลิกถูกไปแล้วที่ซื้อมา แต่ก็อย่างน้อยก็ดีกว่าผงเพชรเลยนะ อย่างน้อยก็ทำให้มันกระเด้งได้นะ ก็ยังดี <laughs> ใช้ได้ อยู่ไหนวะ แอบอยู่ไหนนี่ไง ไป จะฆ่าแก ย่า โอ้ยไม่ตายอีกเหรอ บอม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  นี่ได้แล้ว ใช่ นี่ครับ อุ้ยต้องใช้เท่าไหร่เนี่ยถึงจะได้15ทางก็ต้องฆ่าอีกประมาณสัก2ตัวกว่าๆได้ ตายซะ จะพวกตัวทะเลทราย นี่แน่เอาระเบิดมากิน เข้าไปที่บุ้ง ไปค้าง เอาผงบอมไปกินกระเด็นหายไปแล้วโอ้โห อยู่ไหนอะ ไม่รู้หายไปแล้ว เอาไว้ไปสนใจ เฮ้ยทำหายไปไหนเนี่ยค้างคาใจซะเหลือเกิน อ๋ออยู่นี่ไง ข้าพวกแก ย่า เอาพลังแห่งบอมไปซะ นี่ อ้าวกระเด็นไปแล้ว จะฆ่าแกด้วยท่านี้ พลังแห่งผมที่กระจอกที่สุดในเกมผลบอม ไม่ตายจริงด้วย หายไปแล้ว เอ้ยจะตายจะตาย โอ้ย เมื่อไหร่จะ มาไปหาใครแล้วนะ นี่ได้มาแล้ว ตัวหายไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่บ้างนี่ นี่ได้มาแล้วนี่ครับนี่คือ skill 2เอ้ยระเบิดตัวเอง อ้าวก็เท่อยู่ ผมว่านะครับระหว่างระเบิดกับหนามผมว่าผมก็เลือกใช้ระเบิดมากกว่าเพราะว่ามันสามารถทำให้ มองที่เข้ามาใกล้กระเด็นออกไปไกลๆได้ครับ ก็ถือว่าคุ้มราคาอยู่ โอเคครับเอาเป็นว่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมเพิ่งเริ่มเล่น Blox fruits ครั้งแรกนะครับ ถ้าเกิดมีตรงไหนผิดพลาดก็บอกด้วยนะครับผมจะได้กลับมาแก้ไขครับ สำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ